มันสุกหมดแล้วนะทุกคน อุ้ย อยู่ข้างบนเนี่ย ดกมากทุกคน แต่ว่ามันจะวายแล้วนะ มันก็เลยดำมาก นี่ลูกมันดำมาก อุ๊ปส์ ลมเย็นดีมากเลยทุกคน Oh my god. เราน่าจะมาช้าไปนะ แต่ว่าก็ยังดีนะที่ได้เก็บ โอ้โห ขนาดปิดยังร่วงเลยทุกคน เด็ดคาต้นยังร่วงอะ ดูสิ ดูสิ มีที่ไหน นี่เจอลูกหนึ่ง อ๋อ มันแบบนี้มันเสียนะเนี่ย มันจะมีรูข้างใน มันเสีย
Muss ich einfach gucken, wo, und dann sagst du wo.
เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะทุกคน ว่าอันไหนมันมีเยอะ
Erstmal musst du gucken, wo du hin willst.
แต่อันเนี้ยมันเสียป่ะ อันนี้มัน gut ไหม Oder nicht so?
Gut, nein.
มันดีเหรอ โอเค คนบอกว่าดีก็ดีไป เดี๋ยวเราพาไปดูนะทุกคน เราจะย้ายต้น ปาด อันนี้ดกมากเลยอะ ดูสิ เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เดี๋ยวดีไหม เดี๋ยวเราลองไปเก็บดู สักอันหนึ่ง ไม่ถึงอะ <laughs> อันนี้มันดกมากเลยนี่ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บไม่ถึง ไม่เป็นไร โอเค เราจะขึ้นบันไดนี้ไปแล้วนะทุกคน มันจะสูงนิดหน่อยมากนะ จะรอดไหม อุ้ย มันจะตกไหมอะ ฉันกลัว
Nee, da würde ich nicht hochgehen lassen.
แต่ไม่เป็นไร เราเจอแล้ว เราเจอลูกนึงแล้ว เราคงไม่ขึ้นไปข้างบน
Mit dem Handy in der Hand. Du kennst dich. Du bist
นี่ไง เราเจอแล้ว แต่เรากลัวเหมือนกันว่ามันจะตกหรือเปล่า เราไม่รู้ นี่ ต้นนี้มันสุกเลยนะทุกคน ขอชิมสักลูกนะเนาะ อือหือ มันสุกเกินอะทุกคน ไป พอละ เดี๋ยวตก มีคนเดินอยู่ข้างล่าง อุ๊ย อย่าใส่รองเท้าสีขาวมาเก็บนะทุกคน เห็นไหม เพราะว่ามันเปื้อน โอ้ย ต้องค่อยๆ ลง เอ้า
Soll ich da mal ein bisschen krabbeln gehen?
ฮะ เออ เอาอันนี้แหละ คำ ไปต่อทุกคน โอ้ย ตรงนี้ก็มีนะ ดู นี่ไง โอ้ย แต่ว่ามันสุกเกินไปอ่ะ ตัวไม่ถึงอีก ตัวเล็กเกินไป นี่ มันโอเคไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ ละลายในปาก อ้าว โอเค ไปหาคนเขาเรียกมาละ คนบางคนเขาเก็บให้อยู่ โอ้โห มันดกมากเลยอะ ว้าว ดู โอเค
Ein bisschen drüber.
มาละ โห ดูดิ โอเคอยู่นะทุกคน แต่มันสุกไปหน่อย โอ้ เพิ่งมีเลยแหละ โอ้โห ดกมากข้างบน เดี๋ยวซูมให้ดู เว้ย หล่นใส่หัว เดี๋ยวดู เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะทุกคน นี่ อ้าว ซูมได้ไหม ต้องอันนู้น เห็นไหม เยอะ เยอะมาก ไป เริ่มเก็บ แต่ลูกมันเล็กมากเลยนะ อ๋อ เอา มีคนมา ถึงไหมเนี่ย โอ้ my god ไม่เหลือ มันเละ มีคนเอาบันไดมาให้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำ โอ้ มันหลุดหมดเลยอะทุกคน มันได้ไหมอะ สกปรกหมด ดูอีกคนข้างๆ เขาแล้วกันนะ โอเคไหมเนี่ย Bitte Vorsicht. Ich glaube, das ist nicht so gute Idee. เอ้า Nicht wie das.
Warum?
Schon mal. Und dann เละหมดเลยทุกคน ไม่เป็นไร เก็บต่อ